ก็สรุปนะครับเป็น ทุ่นระเบิดใหม่นะครับ จุดที่วางก็ เลยแนว การวางกำลังของ กัมพูชามาข้างหน้าประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เป็นทั้งแนวนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ กองกำลังสุรนารีก็จะดำเนินการ เก็บกู้ทั้งหมดเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับ โดยใช้ความระมัดระวังแล้วก็ปรับสภาพ ให้เกิดความปลอดภัยครับ กรณีแรกที่ที่เราต้องทำรายงาน ไปถึงศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก นะครับ กองทัพบกก็จะทำต่อไปที่ทางรัฐบาล เพื่อที่จะให้กระทรวงต่างประเทศยื่นไปที่ ยู เอ็น ซึ่งเป็น อนุสัญญา แอตตาวานะครับ ซึ่งซึ่งตัวนี้ก็จะดำเนินการต่อไป ซึ่งเราก็ยืนยันว่าคู่กรณี ของเราเป็นคนวางชัดเจนครับ ส่วนการตอบโต้ทางการนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของกองทัพภาคที่สอง ที่จะดำเนินการต่อไปครับ
ผลการตรวจสอบว่าเป็นระเบิดใหม่นี่ฮะห้วงระยะเวลาการวางนะฮะมาวางคิดว่าห้วงห้วงไหน
ก็เราเราก็วิเคราะห์ว่าน่าจะห่วงก่อนถอนกำลัง ถอนปรับกำลัง
ตอนนี้ณปัจจุบันจากการที่เราสแกนในพื้นที่บริเวณโดยรอบตรงจุดนั้นยังคงมีระเบิดหลงเหลืออยู่อีกบ้างไหมครับ
คาดว่า ยังมีอีกครับ คาดว่ายังมีอีก
เป็นจำนวนหลักเท่าไหร่
ถ้านี้ถ้าลักษณะนี้น่าจะหลักร้อยนะครับ
ทางกัมพูชากำลังกำลังโยนความผิดหรือโบยมาให้ทางกองทัพไทยว่าอาจจะเป็นระเบิดของทางกองทัพไทยหรือเปล่าตรงนี้อยากให้ท่านแม่ทัพภาคที่สองได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าเราก็ไม่ได้ละเมิดตามกฎ สนธิสัญญาออตตาวาหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
คง คงไม่มีหน่วยทหารผู้บังคับหน่วยไหนที่จะ มาวางระเบิดใส่ลูกน้องตัวเอง ครับ คงไม่มีครับถ้ามีก็คงจะจะ เลวร้ายนะเลวร้ายมากแล้วก็ จนรับไม่ได้อยู่แล้วครับ ครับเราก็มองมองว่ามันเป็นไปเป็นไปไม่ได้นะครับยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ ครับเลวร้าย แล้วก็ชั่วร้ายมากครับ
ประชาชนหลายคนยังไม่เข้าใจว่าในการยื่น ยู เอ็น เนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไรมากมายสำหรับเราครับท่าน
ได้เวทีโลกในการที่จะกดดันครับใช่ครับอันนี้เป็นแผ่นดินไทยอยู่แล้วครับ ตามที่ผู้นำเขมรว่ามานะครับ ระเบิดนั้น วางในเขตประเทศไทย
นั่นแสดงว่ามีการลุกล้ำด้วยแน่นอน
ถ้าเป็นเขาวางก็เขาก็แทรกซึมมาวางช่วงที่เราถอนกำลังจากลาดตระเวน
ณเวลานี้กับ อายุราชการ ที่เหลือประมาณเกือบๆไม่ถึงสามเดือนแล้วมีปัญหาใหม่เริ่มขึ้นมา ปัญหาการวางทุ่นระเบิดกับระเบิดสามารถจะแก้ปัญหาได้จบในช่วงเวลาของท่านไหมฮะก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้ท่านแม่ทัพคนใหม่
อันนี้วันเกษียณผมไม่ได้นับเลยนะครับก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ผมจะพยายามจบจบในในในยุคผมนี่แหละนะครับแล้วก็ เรื่องกับระเบิดในทางกัมพูชาก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วแต่เราก็ต้องแก้ปัญหาต่อไป เพื่อ ศักดิ์ศรีของประเทศแล้วก็ ของลูกน้องเราด้วยครับ
Anhte be spot na ya chong ngom se la ma ni ka ru lo ru lo anhte lo sla di nut wa se ya long ki khan mya ya wa anhte myo se nam um la ki nam um la ki yo se anhte mo nam um la ki dian ya san anhte mo no xiao à.
มึงดันมาเลย กูมึงเดินกลับมาเลยถ้ามันไม่ลงไป กูบอกให้ถอยลงไปก่อน ชูเจ้าเอกเข้ามาเลย ชูเจ้าเอกเข้ามาเลย ถ้าไม่ลงไปกูจะยิงให้หมด ออกไปออกไป เอามันเอามัน ออกไปครับออกไปออกไป
เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
នេះនេះនេះមកទៀតហើយបងប្អូនរករឿងខ្មែរទៀតហើយបាទពេលឃើញខ្មែរមកច្រើនរករឿងខ្មែរសូម្បីតែខ្ញុំឡើងមិញ
ថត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 ទីដូច
បាទ អោះចាស់បង សំបីតែមនុស្សស្រីឡើងមកមកមក សំបីតែមនុស្សស្រីឡើងមកក៏ធ្វើបាបគ្នាដែរ ឲ្យវាឡើងប្រាសាទទេ ខាងនោះវាពេកហីមកដោយស្រមោចបងប្អូន សំបីតែមនុស្សស្រីគ្នាមកលេងប្រាសាទក៏បានដែរ វាជ្រុលពេក វាកាន់តែកម្ពុជាអត់មុតខ្លាំងផុត។ បើវាថៃវាឡើងមកឡើងពេញឯង គាត់ចូលមកវារករឿងមកមកដល់ហួសមកដល់
ไม่ไม่เรานะ
វាបាក់តបដូចស្រមោចទាំងប្រជាពលរដ្ឋវានោះ មកវាយគេដល់មករករឿងគេដល់ក្រោមហ្មង បើថាលើតួប្រាសាទគ្នាមកដល់ជើងប្រាសាទហើយអញខឹងណា។